อืมครับ หลังจากที่พี่น้องเบิ่งกัน วิธี นะครับเฮ็ดหมกเฮอะปอดหมู อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วตักใส่จานพร้อมสิกินแล้วครับนี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ ผม
มีฮอดแจ่วบ่
เปรี้ยวเผ็ด อ่าเปรี้ยวเผ็ดนะครับเด้อนี่ นี่ครับ นี่ซัดกับยาดองเข้าไป บ่าวเชียงหลองมายามครับบ่าวเชียงหลองมายามมือนี่
สวัสดีครับ
นะครับ ผมก็เลยนี่แหละครับ กับน้องชายมายามก็เลยเนี่ยปอดหมูนะครับพี่น้องนี่ อ่าอันนี้สูตรสำเร็จแล้วเด้อนี่นี่ได้สิกิน นะครับ ผมซุ้มหนึ่ง
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
เป็นยังไงครับบ่าวเชียงหลองเว้อ
เป็นตาแซ่บแท้เฮ็ดจังไดแหน่หั่น
อ๋อ อัน ขั้นตอนมันก็ต้องเตรียมเครื่องไปซื้อปอดหมูมาอยู่ตลาด
เครื่องปรุง
ปอด เครื่องปรุงก็สิมี เป็นพริกไทยพริกไทยเม็ด เอามาเฮ็ดบุบๆเอาแล้วก็ พริกแห้งตำโขลกละเอียด
มาตำโขลกละเอียดเลย
แม่นแล้วก็ใบมะกรูดฉีก
โอ้
ตะไคร้หั่นฝอย
คือเป็นตาหอมดีแท้
อ่า ตะไคร้หั่นฝอย แล้วก็รากผักชีโขลก เอาคลุกเข้าใส่กัน
ผักชีหยังหอมป้อมนี่บ่
บ่ผักผักชีไทยเฮานี่ล่ะรากผักชีเออ
หอมป้อมหอมป้อม
ผักชีไทยนั่นนี่เอามาใส่คลุกเข้าให้กัน
คลุกเข้าให้เข้ากัน
คลุกเข้า มันเข้ากันแล้วก็มีเครื่องปรุงก็มี ผงนัว แล้วก็สิมี อ่า อ่าน้ำมันหอย อืมก็สิมี
โอ้แซ่บตัวล่ะ
อืมก็สิมี อ่าซอสฝาเขียวเหยาะเหยาะใส่ สูตรสำเร็จมันก็คลุกเข้ากันแล้วก็ไปตั้งไฟสุก
บ่ บ่บอกยี่ห้อเขาหรอกเขาบ่ให้ค่าโฆษณาเขา
อืมครับผมครับฝาเขียวฝาเขียวเท่านั้น
อืม
นี่แหละสุกเรียบร้อยแล้วเป็นไหน อันนั้นก็จิ้มน้ำจิ้มมันก็สิแซ่บไปอีกแบบนึง
จวด
น้ำจิ้มนี่เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเผ็ด อันนะครับนี่ครับเนี่ย
ซีฟู้ดซีฟู้ด
ครับนี่อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายในการกินเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเตรียมโตกินเรียบร้อยแล้วกับยาดอง
กะเพราเหรอ
นี่ครับ อันนี้เหอะเขาบอกกะเพราเหอะเหอะ นี่แหละครับขั้นตอนคือกันนี่หมกเหอะนี่มันเป็นเหอะเห็นบ่นี่
เอาบ่แม่นกะเพราว่ะ
มันเป็นเหอะ บ่ครับเหอะครับผมครับซื้อมันซื้อว่าหมกเหอะ หมกเหอะปอดหมูนะครับเนาะ
สมพอมันหอมหนูเนาะ
อ่ะมาเด้อครับเด้อ อ่าครับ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  สวัสดีครับ